สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูเยิ้มๆมาฝากนะคะ ก็คือเมนูไก่กระเทียมนะคะ เพื่อนๆก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะ รวมถึงในคลิปนี้นะคะ จะบอกถึงวิธีที่ทำให้นะคะ ไก่นุ่มและอร่อยนะคะ หวานเลยค่ะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ย้ำอีกรอบจ้า ตอนแรกนะคะ ให้เราสไลด์อกไก่เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ และให้ใช้ส่วนของน้ำมันหอยนะคะ low sodium นะคะ ของไลซ์นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าทิ้งไว้นะ ตรงนี้จะช่วยได้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าตามชอบนะ คลุกเคล้าทิ้งไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงหนึ่งชั่วโมง ถ้าทิ้งไว้นานนะ จะดีมากๆสำหรับคนกินคลีน เพราะมันจะเข้าเนื้อและมันจะอร่อยนะคะ แล้วก็ทำให้นิ่ม บางคนอาจจะใส่ไข่นะคะ แต่โดยส่วนตัวแอดมินจะไม่ใส่เลยนะผมมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบกินมัน นะคะ อันนี้เราจะทิ้งถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ยิ่งทิ้งไว้นานเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าอกไก่เนี่ยเขาจะซึมน้ำมันหอยเข้าไปนะคะ เราจะทำให้อกไก่นะคะ หวานอร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอไปก่อนนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงพอค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมา เตรียมในส่วนของกระเทียมแล้วก็พริกไทยกันนะคะ โดยจะเราจะใช้กระเทียมนะคะ ในลักษณะเล็กๆอย่างนี้ ที่เหลือนะคะ กระเทียมอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะซอยนะคะ เราก็ไว้ราด นะคะแล้วเราก็ใส่พริกไทยตามชอบเลยนะคะ ถ้าใส่เยอะก็ช่วยเร่งในการเผาผลาญนะ พริกไทยนี่ช่วยเร่งในการเผาผลาญนะคะ และตามด้วยเกลือสีชมพูค่ะ ตามชอบนะ การกินคลีนคือปรุงน้อยที่สุดนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของกระเทียมต่อนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วให้เราหั่นอย่างนี้ ให้เราบุบนะคะ หรือว่าเราจะหั่นก็ได้นะ ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้ก็หั่น นะคะแล้วหั่นให้เล็กๆซอยเล็กๆลงนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะผัดแล้วก็มาแต่งหน้ากันนะคะ ให้เป็นไก่กระเทียม นี่นะคะ ง่ายไหม นะคะ นี่นะ เราก็หั่นทิ้งไว้นะคะ รอแบบทอดก่อน เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำมันนะคะ น้ำมันแนะนำนะ มีอยู่สามตัวที่ชอบใช้เลยก็คือหนึ่งน้ำมันมะกอกนะคะ คนที่ไม่ไม่มีน้ำมันมะกอกสามารถใช้รำข้าวทานตะวันได้นะคะ เป็นการใช้ไขมันดีเข้าร่างกายกันนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราอ่ะจะเจียวกระเทียมกันก่อนแล้วพักไว้ค่ะ เจียวนะคะ เพื่อให้กระเทียมเนี่ยหอมแล้วก็ไว้แต่งหน้านะคะ นี่นะคะ เจียวกระเทียมให้หอมๆเลยนะคะ เวลาแต่งจานอาหารจะสวยนะคะ เจียวพอหอมนะ พอเหลืองๆอะค่ะ แล้วก็หยุดเจียวแล้วก็เก็บไว้นะคะ แล้วเราก็จะไปทำในส่วนของไข่ผัดกระเทียมกันต่อนะคะ นี่เห็นไหมกลิ่นหอมมันจะแบบ ยั่วน้ำลายเราแล้ว <laughs> แค่นี้ พอเหลืองเราก็หยุดเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะหยุดตรงนี้ไว้นะคะแล้วเราจะตักใส่ภาชนะกันไว้ก็จะใส่นะคะในส่วนของกระเทียมพริกไทยที่ตำไว้นะคะ ผัดพอหอมนะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่ไก่ที่คลุกเคล้าไว้นะ ไก่นะคะที่คลุกกับน้ำมันหอยไว้นะคะ ทั้งหมดเลย หาซุปนิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะตั้งให้ไก่สุกนะเห็นไหมมันง่ายมากเลยไก่กระเทียมอ่ะเออซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะแต่งรสด้วยเอ่อเดี๋ยวเราจะแต่งสีนะคะด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ ค่ะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะเพื่อแต่งสีให้ไก่กระเทียมสวยงามนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ เห็นไหม มันจะเป็นเมนูง่ายมากนะคะแล้วเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ เพราะเนื้อไก่อกไก่เนี่ยมันจะสุกไวนะคะแล้วก็โปรตีนเน้นๆเลยนะคะ เสิร์ฟคู่กับอะไรก็ได้นะคะสองร้อยประมาณสองร้อยสี่กิโลแคลอรี่นะคะ ต่ออันนึง เดี๋ยวเราก็ตัดความหวานด้วยสารแทนความหวานนิดนึงเราก็ได้แล้วนะ เอาละค่ะให้มันซึมซึมซึมไปอย่างเงี้ย มันจะอร่อยมาก <laughs> บอกเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่เขาเรียกอะไรนะซีอิ๊วดำเลยแม้แต่นิดเดียวนะสีมันจะไม่สวยจัดจ้านนะจ๊ะ เอาละค่ะเราต้องทิ้งเขาไว้อย่างนี้ ให้มันแห้งสักนิดนึงไก่กระเทียมเรานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราใส่สารแทนความหวานกันเลยนะคะนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา ใครชอบรสไหนปรุงเองกันเลยนะคะอันนี้คือรส standard นะบางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่อร่อยอะไรเงี้ยก็ลองปรับปรับกันเองนะส่วนผงปรุงรสนะคะที่จะทำที่มาทำจากอกไก่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาทำกันนะคะในคลิปหน้าๆนี่นะคะง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกันนะคะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟกันนะคะเราก็เสิร์ฟไก่กระเทียมนะคะคู่กันไปนะคะ ซึ่งเป็นเมนูทำง่ายมากๆเลยนะคะ แค่สิบนาทีเองก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วนะคะ ตกแต่งนะคะ ตกแต่งนะคะ รวมถึงใส่กระเทียมโรยหน้าไปนิดนึงนะคะ ที่เราพักไว้เมื่อกี้นะ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็ได้ไก่กระเทียมแสนอร่อยสำหรับมื้อเช้ากันแล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจช่อง raksukkapaap ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ